นะนะน้องไปทางนะ เรียบร้อยไหม เอายัง เอายัง โอเคห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเดินทางมาถึง Final อี พี แล้วค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ใจหายด้วยนะคะ ที่ เรื่องราวของคุณควีนและน้องเบฟและทุกคนเนี่ยก็ จะจบลงแล้วนะคะ ก็ใจหายจริงๆไม่อยากให้จบเลยอ่ะทำไมไม่ทำสักแปดร้อยอีพีเนาะ
ภาคสองเขาบอกให้มีภาคสองให้มีภาคสอง
อ่ะเป็นไง
ค่ะก็แตงกวานะคะ ก็รู้สึกว่าแตงกวาเองก็ผูกพันกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ เพราะว่าแตงกวาก็ เริ่มทำความรู้จักกับบทคุณควีนในค่อนข้างที่ระยะที่นานจนผูกพันกับคุณควีนแล้วด้วย พอมาวันนี้เป็น Final อี พี แล้ว แล้วก็จะมาส่งคุณควีนและน้องเบฟกลับบ้านแล้วรู้สึกใจหายมากๆเหมือนกันก็ แต่เหนือทีเคยังอยู่นะคะ เฮ้ย
เฮ้ย
ทีเคเหนือ โอเคทีเคเหนือยังอยู่นะคะ
โอเคถามเลยถามเลย
วันนี้เราจะได้เห็นซีนยังไงบ้าง spoil ได้ไหม
เออ
ก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะ
เออ
อีกแค่อีกแค่ชั่วโมงเดียวเอง
ก็ อีกแบบเดียวอีกแบบเดียวก็คิดว่าน่าจะเป็นซีนที่ทุกคนค่อนข้างก็รอคอยเหมือนกันอีกทีนึงแล้วก็มี
จุดพีคเนาะจุดพีคของตัวละคร
จุดพีคมีจุดพีคหลายจุดซึ่งก็อย่างที่บอกถึงแม้ว่าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ แต่รับรองว่ายังไงก็ไม่แผ่วแน่นอนค่ะ ก็ครบเครื่องเหมือนเดิม แล้วก็น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าลุ้นเหมือนเดิมแน่นอน
ต้องเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้บ้าง
ผ้าเช็ดหน้าหรอ
ถ้าหน้าแบบ
อืม
ซับตานิดนึงก็
น้องเหนือหาย
อาจจะมีนิดนึงนะ
อาจจะมี
ทุกคนอาจจะต้องพกทิชชู่ติดตัวไว้นิดนึง
ถุงไม้ติดมือไว้เล็กน้อยนะคะเผื่อ
ไม่รู้ว่าเป็นน้ำตาแห่งอะไรก็รอติดตามได้นะคะ
น้องเหนือคะหายเหนื่อยไหมจากวันแรกที่แบบเครียดอยู่ว่าอยู่กับเป็นอะจนถึงวันเนี้ยวันนี้แล้วเลยอะ
คือก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ที่ว่า คือตอนตอนในทำงานจริงๆนะ moment ตอนทำงานเราก็มีที่เราแบบโอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยแบบ อยากพักบ้าง อยากจะเบรกบ้างแต่แบบเพื่อเพื่องานที่อยากจะออกมาให้ดีที่สุดเพื่อที่ทุกคนที่เวลาดูอะจะได้แบบ happy ไปกับเราแล้วแบบมีความสุขไปกับเราคือตั้งใจมากจริงๆแล้วพอเห็นทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ ก็อย่างที่บอกคือเหนื่อยหายเหนื่อยเลยจริงๆค่ะ
อืมอืมน้องเหนือ
คุ้มค่ามากๆที่ได้ทำงาน
อืม
แล้วก็คุ้มค่าที่ได้พยายามและพัฒนาตัวเองมาตลอดเพื่อที่ทุกคนจะได้ดูแล้วก็มีความสุขไปกับหนูแล้วก็พวกเราด้วย
เหนือความคาดหมายไหมคะเหมือนชื่อตัวเองเลยเหนือความคาดหมายไหมคะในวันแรกที่เราคาดหวังอะไรอะไรอะไรไว้
คือเอาจริงๆตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนที่จะมารักเรา เยอะขนาดนี้คือ เอาจริงๆไม่มีในหัวเลยแล้วตอนนี้ทุกอย่างมันเหมือนเป็นความฝันแล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนมัน มันไม่มันคิดไม่ถึงจริงๆค่ะว่าสุดท้ายครอบครัวของพวกเราอ่ะจะโตและแบบ มากเรียกว่าอะไรขยายเหรอแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่เติบโตแบบเร็วมากๆแล้วก็ทุกคนคือน่ารักมากจริงๆแฟนคลับทุกคนพี่ๆทุกคนคือ
ครอบครัวเราเยอะขึ้น
คือเรารู้สึกได้ถึงความแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบความจริงใจแล้วคือทุกคนรักเราจริงแล้วเราก็รักทุกคนเหมือนกันด้วย ขอบคุณจริงๆ
แตงกวาจ๋าชีวิตหนูเปลี่ยนแน่นอนชีวิตหนูเปลี่ยนไปขนาดไหนจ๊ะ
เปลี่ยนมากๆจริงๆซีรีส์เราประมาณ on air ประมาณช่วงเดือนเดือนนิดๆเองจะสองเดือนเองแบบมันไวมากๆสำหรับการที่ เอ่อ ได้เจอกับทุกทุกอย่างคือใหม่สำหรับแตงกวาทั้งหมดเลยมีแฟนคลับเป็นครั้งแรกแล้วก็เหมือนมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละ อี พี เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบ เราเมืองแบบเมืองสองแควเด็กชาวบ้านได้มาเจอแบบ <laughs> ได้มาเจอแบบทุกคนเยอะขนาดนี้แตงกวาก็ดีใจมากๆนอกจากแตงกวาเองก็ พ่อแม่ก็ภูมิใจมากๆเหมือนกันก็ดีใจมากๆเลยค่ะและอีกหนึ่งอย่างก็คือ นอกจากแฟนคลับจะรักพวกเราแล้วแฟนคลับชาวเดอร์เขาเหมือนแบบดูแลและ support กันเองด้วยซึ่งอันนี้คือขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากที่คอยดูแลกันและกันมาตลอดเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ชีวิตหนูเปลี่ยนไปเยอะไหม
เยอะมาก
เพราะว่าต้องเหมือนมีคนดูแลเราต้องไปดูแลเขาเขาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยชาวเดอร์
เยอะมาก ตอนนี้เอ่อคนที่รักเราเยอะมากขึ้นแบบเพิ่มขึ้นมากๆด้วยค่ะใช่
แล้วเราทุกวันนี้เราต้องแบบว่าไอ้นี่ขึ้นไหมหมายความว่าต้องดูแลตัวเองขึ้นไหมเพราะว่าเรามีคนรักเราแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองไหมยังไง
ก็แตงกวาก็พยายามทุกคนพยายามบอกว่าให้แตงกวานอนเยอะๆจริงๆแตงกวานอนเยอะนะแล้วก็กินข้าวเยอะด้วยแตงกวาก็พยายามดูแลสุขภาพนะคะก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเหมือนกันไม่อยากให้ทุกคนเจ็บป่วยกันนะช่วงนี้คนป่วยกันเยอะด้วย
การพอ แต่ก็มีพี่เหนือดูแลหนูอยู่ด้วยใช่ไหมอ่า
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
เออสาวเวลาหลังอาหารไหม ดูแล
สามเวลาหลังอาหาร
จ้ะแล้วแล้ววันนี้ความพิเศษเนาะวันนี้เป็นความพิเศษของวันนี้มีอะไรบ้าง
โอ้ความความพิเศษของวันนี้แน่นอนก็เป็น อี พี สุดท้ายของเรื่องซีรีส์ Dangerous Queen ด้วยนะคะ แล้วก็ความพิเศษคือ เอาจริงๆแค่ทุกคนมารวมตัวกัน มาเจอกัน มาคุยกัน มาเล่นกัน แล้วแบบมาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยมันคือพิเศษมากๆแล้วนะ แล้วแบบ คือได้เจอทั้งทั้งครอบครัวของพวกเราเอง เจอแฟนคลับทุกคน เจอนักแสดง เจอทีมงาน ที่ไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้วหลังจากที่ปิดกล้องไป แล้วก็คือการมาวันนี้มันเหมือนเป็นการรวมตัวของครอบครัวพวกเรากลับมาอีกรอบนึง มันเลยถือว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยค่ะ ใช่
ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาช่วยกันบอกลา น้องพูด
ขอโทษนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้
หนูถือก็ได้ค่ะ
การทิ้งก็ได้
โอเค
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก
วางให้ไหมคะ
วางเลย
ให้ได้ไหมอ่ะ
เออ
ค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนที่มาช่วยส่งตัวละครกลับสู่นิยายวันนี้นะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ่าแล้วต่อจากนี้ด้วยความดังกันเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไร service นะหาแฟน
ก็เดี๋ยวก็เพิ่งประกาศไปเราจะมีไปที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ไป fansign แล้วก็
ใช่
เดี๋ยวในโอกาสหน้าหรือมีงานอะไรที่จะอัปเดตก็จะคอยประกาศออกมาเรื่อยๆนะคะ ทางบริษัทจะเป็นคนแจ้งออกมาเองค่ะจะเป็น official
ๆไปเซี่ยงไฮ้แล้วต้องฝึกภาษาไหมเตรียมไว้ยัง
ก็ฝึกเป็นบรรทัดบรรทัดให้พยายามแบบว่า พอจะสื่อสารได้เล็กน้อยใช่ค่ะ ก็พยายามฝึกอยู่ใช่ก็อยากที่จะสามารถสื่อสารหรือคุยกับทุกคนได้เลยใช่
แตงกวาว่าไงเตรียมพร้อมยังไงบ้างเดี๋ยวจะไม่ไปต่างประเทศเลย
เหมือนกันจริงๆเราพยายามฝึกจะมีประโยคคำอะไรอย่างนี้ที่เราจะแบบว่าซ้อมเอาไว้เผื่อได้ใช้แต่ตอนเนี้ยก็อาจจะต้องซ้อมไปเรื่อยๆก่อนนะคะยังจำไม่ได้เลยก็พยายามอยากทักทายกับแฟนคลับด้วยเหมือนกันใช่
แล้ว happy birthday ที่ผ่านมามีอะไรให้กันและกันบ้างลูก
ก็พี่เหนือก็มีของขวัญให้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะจริงๆพี่เหนือทักมา Happy Birthday ตั้งแต่เที่ยงคืนเลยของวันที่สิบสามมาตอนเช้าเรามาเจอกันแล้วก็ได้ของขวัญวันเกิดเป็นสร้อยที่เป็นรูป ที เค เป็นตัวอักษร ที เค นะคะก็น่ารักมากๆใช่ขอบคุณนะคะ
โอเค
โอเคฝาก
คำถาม คำถามสุดท้ายแล้วเนอะอยากพูดอะไรกับน้องเบฟอยากพูดอะไรกับคุณควีนบ้างส่งท้าย อี พี วันนี้
ก็ในฐานะที่เหนือก็รับบทเป็นน้องเบฟนะคะ หรือว่าโบนิตาคือ คือชีวิตของโบนิตาคือก็เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมากเนาะก็คงจะต้องบอกเบฟว่าเก่งมากๆเลยที่สามารถยังสามารถเติบโตมาได้อย่างดีมากๆคือความพยายามความทุ่มเทของเขาที่จะเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวเขาเก่งมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เนี่ยได้รู้จักกับเขา เพราะว่าการที่ได้รู้จักกับโบนิตาหรือว่าน้องเบฟมันก็เหมือนเป็นอีกมุมหรือมิติหนึ่งที่เราก็ได้เรียนรู้จักตัวละครเหมือนกัน ใช่ค่ะก็จะบอกเหมือนว่าต้องขอบคุณจริงๆที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเหนือแล้วก็เก่งมากๆจริงแล้วก็ ไว้เจอกันอีกเบฟ
คุณควีนนี่สำคัญเลยคุณควีน
ค่ะก็ หนูกลัวหนูจะพูดแล้วหนูจะยิ่งร้องไห้เข้าไปอีกอ่ะจริงๆขอบคุณคุณควีนบทนี้มากๆเลยเหมือนกันที่เราได้รู้มุมมองอีกแบบหนึ่งเหมือนทำความรู้จักแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากตัวละครนี้ด้วยได้บทเรียนหลายๆอย่างจากตัวละครคุณควีนด้วยจริงๆสิ่งที่เอาบอกคุณควีนคือ หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยากให้คุณควีนและน้องเบฟก็อยู่ด้วยกันรักกันไปนานๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย น้องทั้งน้องเบฟทั้งคุณควีนเลยอยากให้ รักตัวเองให้มากๆแล้วค่ะ
ค่ะพี่ขอคำถามสุดท้ายมีแฟนคลับอยากภาคสองหรือมีอะไรสองไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนพิเศษบ้าง
ตอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ทุกคนก็พยายามถามเข้ามาเยอะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนในการประชุมกับพี่แสงนะคะ
ค่ะ
ยังไงถ้าจะมีอะไรที่อัปเดตต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องซีรีส์หรือผลงานอะไรต่างๆ ก็จะให้พี่แสงคอยอัปเดตทุกคนทางแพลตฟอร์มของบริษัทเหมือนเดิมเลย แต่ก็ ก็ยังอยากให้ทุกคนยังติดตามไป เพราะถึงว่าซีรีส์เราจะจบแต่อย่างที่บอกว่าแตงกวาและเหนือเราก็ยังอยู่ตรงนี้ ยังอยากที่จะเดินไปพร้อมๆกับทุกๆคน แล้วก็เราก็มาสร้างครอบครัวด้วยกัน แล้วก็ให้มันเติบโตแบบไปเรื่อยๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณค่ะยังไงเราไปอัปเดตนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ insert เลย insert เลย insert เลยค่ะ เอากล้องไหนยกมือนะลูกกล้องไหน
ขอตรงนี้หน่อยนะ
หนูเลี้ยงจากฝั่งนู้นมาเลยลูก
ไล่เลยนะ
แม่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนลูก
ไปเลยลูก
พี่กบอยู่ไหนเดี๋ยวมาเสียบแล้วก็
เอานี้หน่อยค่ะมองกล้องนี้หน่อยค่ะ นี่นะ นี่เลยค่ะ
ไทย
โอเคแต่ก็เดี๋ยวต้องมีครับ
โอเคค่ะ ยิ้มมาหัวใจกล้องกลางหัวใจกล้องกลางแต่พี่ต้องปุ๊บแล้วนะเอาเลยเอาเลย เอาเลยยกมือใครไม่ได้ยกมือ
เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ด้วยลูก
ยกมือด้วยนะลูก
ฝั่งนี้หน่อยจ้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่าเอาเลยเลี้ยง
ไขลานมาเลย
สิบ ห้า
แล้วหนึ่งนะพี่หนุ่มเดี๋ยวขอใส่
แปด
เก้า
เจ็ด หก ห้า สี่
เหลือกันครับตรงนี้ครับ
สาม
เพิ่งไปนะเดี๋ยว
แล้วกูให้มึงทีหลังได้แหละ
เหลือนะเหลือแต่กวางกล้องนี้หน่อยนะ
เอา
เดี๋ยวพี่เข้ามา
ไปแล้วนะห้า
ไปเลยค่ะ
สี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเลยจ้า
สาม
โอ้โหสารอ่ะ
สองขยับขยับไม่ได้
ลูกวิดีโอกล้องนี้ลูก
ก๊อฟมาก๊อฟมึงมา
หนึ่งนะแต่กว้างหน้าเลยมา
เออ
นะครับโอเค
ต่อไปเป็นแม่กบนะคะเป็นแม่กบ
โอเคหนึ่งสองสาม นี่นะหนึ่งสองสาม
มาให้เข้า
โอเคครับ
เอามาดอกตายขอบคุณนะคะ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์กล้อง